Go, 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 go.
ลองมาดูน้ำหนักวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กันนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ วันนี้นะครับมีข้าวโอ๊ตนะครับ ผสมโยเกิร์ตอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มีส้มสองลูกนะครับ แล้วก็ในส่วนของถั่วนะครับ นี่นะครับ อ่า นะครับ ก็มีส้มสองลูกนะครับ ลูกเล็กสองลูกนะ แล้วก็ถั่ว นี่นะครับ เรามาดูอีกรอบนะครับ อันนี้ผมใส่ธัญพืชไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ส้มไปละนะครับ ไม่ได้เมล็ดออกครับ เดี๋ยวระหว่างกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทานกันก่อนนะครับ อ่ะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ทะเลบางแสนนะครับวันนี้มาเที่ยวทะเลบางแสนนี่นะครับ พาลูกมาเล่นน้ำนะครับวันนี้ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำทะเล ใสนะครับน้ำทะเลบางแสนนะครับ ใสบางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมาถึงเวลาสัก บ่ายสามนะครับ มันย้อนแสงเนาะมันจะมืดนิดนึงนะครับนี่ ให้ดูนะครับว่าใสอยู่ไหม ซูมเข้าไปดูนะ ไม่รู้ว่าเห็นว่ามันใสหรือเปล่าครับนี่นะครับน้ำทะเล ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นช่วงของน้ำใส นะครับประมาณนี้ก็คนเยอะเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับคนเยอะเลยนะครับที่หาดนะ ช่วงนี้คนจะมานิยมมาเล่นน้ำมากเลยครับที่บางแสนเพราะว่าน้ำ ใสสะอาดนะครับน่าเล่น นี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับคนเยอะมาก อ่ะบานาน่าโบ๊ทล้มไปแล้วครับ เอ้ยยังนี่ ลอยไม่ใช่บานาน่าโบ๊ทเนาะอะไรเนาะเดี๋ยวซูมไปให้ดูนะครับ นี่อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้โหแทบจะบินได้เลย อ่ะโอเคครับแค่นี้แล้วกัน โห ตอนนี้นะครับ แป๊บเดียวเอง พายุมานะครับ ดูนะครับ เมฆฝน อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะไปอาบน้ำมานะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ร่มเก็บนะครับ ตามชายหาด โอเคครับ ครับ วันนี้ข้าวเย็นนะครับ เป็นข้าวหมูแดงนะครับ กลับมาจากชลบุรีนะครับ ข้าวหมูแดงเกาเหลานะฮะนี่ ร้อนๆเลยครับ วันนี้หาร้านกินยากมากนะครับ
เออชะอม
นี่เกาเหลานะครับ ลืมนะครับ ลืมเปิดเป็นโหมดธรรมดานะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วง สองสาม วันนี้นะครับ ไม่ได้มีการควบคุมการกินสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การออกกำลังกายไม่มีเวลานะครับ กลับมาก็ค่ำแล้วนะครับ แล้วก็มาตัดต่อคลิปก่อนนะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาออกกำลังกายในห้องนะครับ ในบ้านนะครับ วันนี้เปิดไฟนะครับนี่สว่างนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ลูกกลิ้งนะครับ ออกช่วงท้องกันนะครับ body weight training นะฮะ อ่ะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย ห้า เซตนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ มา อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ออกกำลังกายไปประมาณ สามสิบสองจุดสี่สอง นาทีนะครับดูจากกล้อง โอเคตอนนี้ ก็ว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ พอตอนนี้เกือบห้าทุ่มแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน โอ้ในเรื่อง นะครับวันนี้ก็ไปเพิ่งจะกลับบางแสนมานะครับ แต่ว่าเรากินถั่วไปเยอะด้วยนะครับแล้วก็กินข้าวไปสองจานนะครับตอนเย็นผมกินเกาเหลาไปเนาะเดี๋ยวดูในวิดีโอได้นะครับก็กินไปค่อนข้างเยอะวันนี้ โอ้เหนื่อยนะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนนะครับอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปกิน apple cider vinegar ก่อน นะครับแล้วก็ครึ่งชั่วโมงก็จะอาบน้ำนอนละ โอเคครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย